สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง บุญสุดยอดแห่งอริยทรัพย์ พุทธสุภาษิตว่าคนที่กำฝุ่นไว้ในมือพึงซัดฝุ่นไปในที่ทวนลม ละอองฝุ่นนั้น ย่อมหวนกลับกระทบผู้ซัดเอง การที่เราจะได้บุญสะท้อนย้อนกลับมาหาเรานั้น เราต้องเข้าใจเข้าถึง ซึ่งวิธีการทำบุญ แล้วบุญก็จะส่งผลสะท้อนย้อนมาหาตัวเรา เราทำบุญตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ แม่อยากได้ลูกดี อยากได้ลูกสวย อยากได้ลูกหล่อ อยากได้ลูกน่ารัก อยากได้ลูกเทวดา อยากได้ลูกพรหม ไม่อยากได้ลูกยักษ์ลูกมาร จึงได้อธิษฐานใจให้ลูกอยู่ในท้อง จงเป็นลูกที่ดี มีปัญญาไร้โรคาพยาธิ โชคดีมีชัย ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตในแผ่นดินนี้ ทั้งหลายเหล่านี้อยู่ที่บุญที่ทำ กรรมที่สร้าง จะเนรมิตคิดเองไม่ได้ เหมือนอย่างเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีได้พูดไว้ว่า อย่าอ้อนพระขอพร โชคลาภวาสนาบารมีให้เหนื่อยเลย ถ้าเธอไม่สร้างสมอบรมไว้ อย่างไรก็ไม่ได้ไม่มี แต่เมื่อคราวที่เธอได้สร้างไว้ กั้นอย่างไรก็ไม่อยู่ อย่างนี้ การทำบุญทำได้หลายวิธีการ การแสดงไมตรีจิตกับคนอื่นที่เขามีความทุกข์ เราเอาความสุขเข้าไปปลอบเขา ให้เขานั้นเบาใจลง นี่ก็เป็นการทำบุญอีกวิธีหนึ่งทางหนึ่งด้วย อยู่ที่ว่าเราจะเห็นคุณค่า หรือเส้นทางบุญหรือไม่นั่นเอง การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ให้การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ก็เป็นวิธีการทำบุญง่ายๆอีกแบบหนึ่ง คนที่สร้างบุญก็จะเป็นคนที่มีรากฐานมั่นคง คนที่ไม่มีบุญก็จะมีชีวิตที่โคลงเคลงไม่นิ่ง จะสุขเพียงนิดๆหน่อยๆ แต่จะทุกข์นาน และชีวิตไม่ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง เพราะฐานแห่งบุญไม่แข็งแรงนั่นเอง คนที่ไม่มีบุญเป็นฐาน เสมือนกับต้นไม้ที่มีรากไม่แข็งแรง มีรากแก้วผุทั้งรากฝอยก็เน่าเปื่อย ไม่ช้าต้นไม้นั้นก็จะล้ม ถึงไม่ล้มก็จะยืนตายซาก คนเราก็เช่นกัน ถ้ามีบุญน้อยวาสนาต่ำ ไม่เติมไม่เสริมดวงบุญในชีวิตนี้ ชีวิตก็จะเศร้าหมองและเหี่ยวแห้ง สุดท้ายไม่ตายก็เหมือนตาย แต่จะทำอย่างไร ชีวิตจึงจะได้บุญ แล้วทุกครั้งที่ทำบุญ ทำไมบุญจึงไม่สนองบุญ กลับต้องมารับกรรมอยู่ตลอดเวลา เป็นเพราะอะไร ค้นหาคำตอบได้ว่า ที่แท้เราทำบุญไม่ถูกวิธีหรือเปล่า ทองคำที่อยู่ในใต้ดิน ไม่มีใครประทับยี่ห้อไว้ ผู้ที่ค้นพบรู้ถึงคุณค่าของทองคำนั้น นำมาเจียระไนให้สวยสดงดงาม ทองคำนั้นก็ย่อมจะมีคุณค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นฉันใด ทองคำที่อยู่ในใต้ดิน ไม่มีใครประทับยี่ห้อไว้เลย ผู้ที่พบทองคำนั้นแต่ไม่รู้คุณค่าของทองคำนั้น ย่อมทิ้งทองนั้นไว้ณที่นั้น ทองนั้นแม้จะเป็นทองอยู่แต่ก็ไร้ค่าฉันนั้น ดังนั้นคนโบราณได้เห็นพระพุทธศาสนาเป็นเปรียบเสมือนทองคำนำคำสอนมาเจียระไนในชีวิตให้มีคุณค่า คนโบราณจึงดำเนินอยู่อย่างมีความสุข คนไทยในยุคสมัยสุโขทัยมีลักษณะนิสัยใฝ่บุญใฝ่กุศลอย่างมาก นั่นก็คือ คนในสมัยสุโขทัยนี้มักจะมีทาน มักจะทรงศีล มักจะอวยทาน ฝูงท้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน คนในสมัยสุโขทัยนี้มีประเพณีบุญ ประเพณีกุศลทุกเดือน และทำกันทุกเดือนไม่เคยขาดใน 12 เดือน ทั้ง 12 เดือนนี้ได้ทำบุญสร้างกุศลได้ครบทุกเดือน แล้วก็ได้ทำอย่างนี้เป็นการสร้างบุญจริงๆ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านพ้นไปโดยไม่ได้บุญ สังคมบ้านในสมัยก่อนนั้น อยู่กันแบบง่ายๆ รักสงบ เทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทยเสมอมา และคนโบราณก็ยึดมั่นและศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา แล้วก็ยึดเอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย ตามหลักฐานศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ในสมัยสุโขทัยนั้น จะเป็นคนที่มีจิตใจดี ขนาดมีการขุดพระพังโพ หรือขุดสระน้ำขนาดใหญ่ เพื่อให้ผู้คนมาตักกินตักใช้ จะได้บุญได้กุศล คนยุคนั้นทำบุญเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัว ลักษณะคนยุคสุโขทัยจึงมีลักษณะเด่นดังปรากฏในศิลาจารึกตอนหนึ่ง ที่เขียนไว้บ่งบอกถึงลักษณะคนสุโขทัยว่า ด้วยรู้ด้วยหลวกด้วยแกล้วด้วยหารด้วยแคะด้วยแรง จะหาคนไหนมาเปรียบเสมือนคนสุโขทัยไม่มี ด้วยรู้ก็คือเป็นคนที่มีความรู้พ่อเมืองถึงกับประดิษฐ์อักษรลายสือไทยขึ้นเพื่อให้เล่าเรียนกัน ด้วยหลวกก็คือฉลาดมีไหวพริบรู้หลัก เพราะยุคนี้มีพระสงฆ์เป็นพระอาจารย์สอน ด้วยแกล้วด้วยหารก็คือคนไทยเป็นชาตินักรบเป็นเลือดนักสู้นั่นเอง ด้วยแคะด้วยแรงก็คือเป็นคนที่มีความอดทนหมั่นศึกษาในการทำมาหาเลี้ยงชีพ คนสุโขทัยจึงมีคติอยู่ว่า เมื่อเสร็จหน้านาผู้หญิงทอผ้าผู้ชายตีเหล็ก เป็นคนขยันและเป็นคนที่ใจบุญ และพ่อเมืองคือพระเจ้ารามคำแหงมหาราชทรงส่งเสริมให้ประชาชนของพระองค์นั้นมีความสุขมีการค้าขายอย่างอิสระ ดังศิลาจารึกตอนหนึ่งที่คนไทยเรานั้นจำได้ดีว่า เพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจะค้าช้างค้าใครจะใคร่ค้าม้าค้าใครจะใคร่ค้าเงินค้าทองค้า นี่แหละคือคนสุโขทัยจึงมีการค้าขายแลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้น ส่วนงานบุญงานกุศลนั้นชาวเมืองสุโขทัยนี้ใจเป็นบุญอยู่แล้ว จึงพากันทำบุญด้วยการสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆในยุคนี้พระพุทธรูปที่เด่นชัดก็มีด้วยกัน3แบบนั่นก็คือพระพุทธรูปปางลีลามีลักษณะกำลังเดินไปข้างหน้ามีความเชื่อว่าก้าวไปข้างหน้าไม่มีถอยหลัง เมื่อนำไปบูชาจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองทำมาหากินราบรื่น พระพุทธรูปปางประทับยืน มีความเชื่อว่าพร้อมที่จะก้าวเดินมีพระพักตร์ที่เอิบอิ่มเห็นแล้วมีความสุขใจ พระพุทธรูปปางประทับยืนนี้มีพระพุทธรูปอะไรบ้าง ขอนำมาให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้สององค์นั่นก็คือพระร่วง พระร่วงเป็นพระพุทธรูปยืนพระหัตถ์ก็ห้ามญาติเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คนนิยมมาก ต่อไปคือพระปางห้ามสมุทรเป็นพระพุทธรูปปางยืนห้ามศัตรูที่จะมาทำร้ายเมื่อนำไปบูชาจะทำให้ชีวิตมั่นคงถาวรประกอบภารกิจใดๆจะรุ่งเรือง ต่อไปพระพุทธรูปปางประทับนั่งพระพุทธรูปนี้สร้างไว้ในพระอุโบสถหรือในโบสถ์และที่นิยมกันก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือที่เรียกกันโดยทั่วๆไปว่าปางสะดุ้งมาร เป็นการให้คนได้ข้อคิดคือเราต้องชนะมารคือศัตรูได้ ในสมัยสุโขทัยนี้จึงกลัวบาปไม่คิดแม้แต่จะคิดเพราะกลัวบาปติดตัว จะทำจะคิดอะไรก็ตามคิดถึงแต่เรื่องดีๆคิดแต่เรื่องมีความสุขปรารถนาแต่สิ่งที่เป็นสุขรักในความสุขเกลียดในความทุกข์ เมื่อตนเองชอบอย่างไรก็จะทำอย่างนั้น คือไม่เอาความทุกข์ไปใส่ให้คนอื่น คนชาวสุโขทัยจึงมีหน้าตาผ่องใสมีจิตใจที่สะอาด ในการทำบุญยุคในปัจจุบันนี้ เราก็ได้สืบสานประเพณีนี้มา เพราะสังคมไทยเป็นสังคมต่อเนื่อง มีการสืบทอดต่อๆกันมา เราเรียกว่าประเพณีปรัมปรา คือสืบต่อกันมา และก็มีการวิวัฒนาการตามยุคตามสมัยขึ้น การทำบุญทุกอย่างเป็นการหาทรัพย์อันประเสริฐที่ฝากฝังไว้ในจิตใจ ในจิตวิญญาณของตัวเอง จะตามไปสนองในทุกภพทุกชาติ จะไม่หล่นหายจากเราเป็นอันขาด นั่นก็คือ บุญสุดยอดแห่งอริยทรัพย์ ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ